จับจอม
จับจอม
นะครับ โอ้ นี่วิธีที่สองคือ 1 วานะครับ 1 วาเด้อ สอง สองนี่ ให้มันเหลือจั่งใดนี่ อ๋อ นี่ให้
เพียงความสูงหรือหน้าอกของเฮานะครับ
ตัวไหนความสูง
ความสูงคือนี่ครับ
นี่บ่
ขึ้นมา
อ๋อ
ครับ แล้วแต่อันถนัดนะครับ ตัวนี้ก็คือเอาคร่าวๆ เนาะครับเนาะ ผู้เก่งก็เก่งแล้วเนาะ
เอาสำหรับมือใหม่
ครับ นี่
หัดฝึกหัดขับ อ๋อ หัดฝึกหัดหว่าน
นะครับ ปล่อยเส้น มันก็รวบมานี่นะ รวบมานี่ คือรวบมานี่ก็ได้ครับ บางนี่ก็เฮาก็ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ครับ ขึ้นเลย
ขึ้นนิดนึงบ่ หรือแบ่งสามส่วน
ขึ้นนิดนึงครับ ขึ้น
ขึ้นนิดเดียวนะครับ วิธีที่สอง เทคนิคที่สองคือขึ้นนิดเดียวคือกัน
นิดนึง
ส่วนที่เหลือก็แบ่งเป็นสองส่วนบ่
แม่นครับ
มีส่วนไหนส่วนหนึ่งที่เยอะกว่าบ่
มี
ส่วนหน้าบ่
มีส่วนหน้า
อ๋อ เหมือนกับวิธีแรกนะครับ
ครับ
คล้ายๆ คล้ายๆ วิธีแรกอยู่ครับ ตัวนี้ คล้ายๆ กันอยู่นะครับ แบ่งข้างหน้านี่คือเยอะกว่านิดนึง
ครับ
นะ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ที่เหลือจับ จับมือขวา
หนีบไว้
หนีบไว้
ค่อยดูดเข้ามานะครับเนาะ
คือหว่านให้ไกลนะครับ หว่านให้ไกลนี่ออกแฮงบ่ ออกแฮงเยอะกว่าเดิม จับสั้นกว่าเก่าบ่ หรือส่ำเก่า
ตามกำลังผู้ถนัด
ต้องปรับ ปรับแต่งใส่เอา
ไกล
ไกล ไกล ไกล ไกล
โอ้ ปลาสูดกระโดดขึ้นมึงหั่น
อุ้ย อุ้ย ว่าอยู่นี่แหเนี่ย
ปลาสูดกระโดดขึ้นเลยมึงหั่นนี่
เอากินเอาขึ้นก่อน
มันคือหลุดออกมาจากแหไหน แหขาดบ่
น้ำบ่เลิกเด้อพี่น้องครับ เพียง